บุญจะหนุนนำนะคะพลังบุญพลังดวงบุญนะลูกจะหนุนนำทำให้เราเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าครูรู้ลูกว่าครูพี่ตุ้มค่ะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามาทุกวันนี้เพราะครูเป็นคนที่ชอบทำบุญครูชอบทำบุญมากครูตั้งแต่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดชีวิตครูพลิกแบบพลิกฝ่ามือเพราะครูใช้พลังบุญหนุนนำครูมีทานเห็นไหมคะครูโอนตังให้ครูอุปถัมภ์ครอบครัวหนึ่งนะคะเดือนละสามพันครูทำทานครูทำบุญนะคะกับวัดท่านวอทำบุญกับครูสีตาอ่ะครูลืมแจ้งนะลูกพวกเราอ่าที่ที่โอนตังมานะลูกนะอ่าที่ไปทำบุญเป็นพ่อแม่บุญธรรมนะลูกนะครูรวบรวมเงินได้ สี่หมื่นสองพัน บาทแล้วลูกสาธุทุกคนสาธุร่วมกันอนุโมทนาสาธุครูรวบรวมเงินได้ สี่หมื่นสองพัน บาทครูสิตาจะไปปลายเดือนนี้นะคะก่อนที่ครูสิตาไปเดี๋ยวครูจะถามครูสิตาแล้วก็ครูจะโอนตังไปนะคะครูรับเป็นโยมเขาเรียกอะไรคนพ่อแม่บุญธรรมมาห้า อ่าสิบลูกลูกละ ห้าพัน ก็คือ ห้าหมื่น บาทนะคะอนุโมทนาสาธุกับเพื่อนๆเราทุกคนนะลูกนะเออได้ สี่หมื่นสองพัน บาทที่เหลือครูก็ทบไปโอเคไหมลูกและ ครูจะบอกว่าทานศีลภาวนาอย่าให้ขาดนะคะอยากได้อะไรให้สิ่งนั้นก่อนอยากได้อะไรกับผู้คนชิงให้สิ่งนั้นก่อนนะคะครูมาสอนเรื่องวิธีคิดอีกแล้วครูว่าจะเอาวิธีการนะเนี่ย หนูอยากได้บุญชิงให้บุญก่อนลูกชิงทำบุญก่อนโอ้ยตอนเช้าวันนี้ครูปลื้มปิติมากคือคิดที่ไรน้ำตามันก็ลื้นนะเพราะครูรู้สึกว่าเราได้ทำบุญอ่ะชิงให้บุญก่อนเราปรารถนาสิ่งใดชิงให้สิ่งนั้นก่อนทำบุญหยอดกระปุกบุญนั่งสมาธิสวดมนต์ตั้งแต่เช้าเห็นไหมคะอ่ะทำบุญเสร็จเอาเงินให้แม่อ่ะทำบุญทานทำทานทำอะไรบ้างทานก็เอาเงินให้ให้น้องออยนะคะเอาของให้น้องออยไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เห็นไหมอันนี้เป็นทานแล้วนะรักษาศีล ทานศีลภาวนา รักษาศีลครูรักษาศีลห้าครูไม่ฆ่าสัตว์นะคะครูไม่ลักทรัพย์ครูรักษาศีลห้าเป๊ะมากเห็นไหมคะบุญเนี่ยแหละลูกมันจะหนุนนำประกอบกับเรานะคะทำบุญแล้วดวงจิตของเราเป็นดวงจิตที่เปี่ยมไปด้วยบุญแล้วบุญจะหนุนนำคนอื่นเขาจะตกระกำลำบากแต่เรามีบุญหนุนนำหนูนึกออกไหมลูกหนูเก็ตไหม และค่ะพระพุทธเจ้านะคะองค์สัมมาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีจิตใจที่ผ่องแผ้วแจ่มใส มีจิตใจที่ผ่องแผ้วแจ่มใสเบิกบานจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีความสุขค่ะจิตใจเบิกบานมันใสอ่ะจิตใจมันใสดวงจิตมันใส มันเข้าคู่กันแล้วนะบุญก็หนุนนำหนูเห็นไหมลูกเออคิดดีพูดดีทำดีอารมณ์ดีค่ะอยู่ในคลื่นหนึ่งอีกเห็นไหมคะทำไมกฎจักรวาลกฎแรงดูดถึงเข้าขั้วกันกับพระพุทธศาสนากับรากของทุกๆศาสนาได้เพราะเขาคือรากของศาสนาเห็นไหมเนี่ยพอเราทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว เออมีทานมีศีลอ่ามีภาวนาทานศีลภาวนาทำจิตใจให้ผ่องแผ้วทำอะไรมันก็ปลอดโปร่งโล่งสบายลูกออกแรงนิดเดียวผลลัพธ์มหาศาลหนูจงมีสามข้อนึกไม่ออกว่าครูหนูจะทำบุญได้อย่างไรไม่มีเงินนะครูหนูจะทำบุญได้อย่างไรมีทาน เอออภัยทานนะคะ เป็นทานอย่างแรกที่ไม่ต้องเสียตังค์เลยเล็กๆน้อยๆไม่เกี่ยวกับจำนวนเงินจงให้ทานก่อนนะอยากให้อะไรอยากได้อะไรจงให้ทานก่อนอยากได้เงินจงให้เงินก่อนครูเนี่ยให้เงินก่อนเลยนะทานถือศีลแล้วก็นั่งสมาธิภาวนาสวดมนต์ด้วยโอเคไหมลูกครูจะเป็นแม่ชีอยู่และอีจวงเลย